Fox Drive Special ครับ วันนี้ผมจะพามาดูงานเปิดตัวรถยนต์ Jaguar และ Land Rover รุ่นพิเศษครับ ที่เรียกว่า เอส วี โอ ครับ ย่อมาจาก Special Vehicle Operation ครับนำเข้าแล้วโดยบริษัท Inchcape ครับ วันนี้จะไปดูกันว่าจะมีรุ่นอะไรบ้างและราคาเท่าไหร่ครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ และนี่แหละครับคือโฉมหน้าของ รุ่นพิเศษทั้งสองรุ่นที่จะมาเปิดตัวในวันนี้นะฮะ เริ่มจากคันสปอร์ตก่อนเลยก็คือ Jaguar F-Type SVR ครับ ราคาอยู่ที่ สิบสองล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ ส่วนคันข้างหลังเนี่ยก็คือ Range Rover Sport SVR ครับ คือด้วยราคาที่น่าจะเปิดตัวในวันนี้ก็อยู่ที่ สิบสามล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ อาจจะเล่าเรื่องราวคร่าวๆของรถในตระกูล SVR SVO ก่อนนะครับ ก็คือมันย่อมาจาก Special Vehicle Operation ครับ ก็คือจะเป็นหน่วยพัฒนาพิเศษ พูดง่ายๆก็คล้ายๆกับทางเบนซ์ก็คือจะเหมือนกับลาย เอ เอ็ม จี ฮะ แต่นี่คือของทางจากัวเขาก็จะเป็นลักษณะ เป็นแผนกตกแต่งพิเศษที่จะเพิ่มสมรรถนะตัวรถในให้สุดยอดในทุกๆด้านครับ อย่างสองคันนี้ที่นำมาโชว์เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นตระกูล SVR ก็คือจะเน้นไปที่สมรรถนะและความแรง และเน้นการตกแต่งแบบสปอร์ต นะไม่ธรรมดาทั้งรุ่นครับ ไม่ว่าจะเป็นสมรรถนะด้านเครื่องยนต์ช่วงล่างเบรก และการตกแต่ง trimming เนี่ยจะเป็นอารมณ์มอเตอร์สปอร์ตครับ ส่วนอีกรุ่นเนี่ยเดี๋ยวผมค่อยกล่าวในอันดับต่อไป มาดูด้านขุมพลังครับนี่ครับ เปิดฝากระโปรงตามสไตล์จากัวฮะเปิด เขาเรียกว่ากลับด้านนะฮะเครื่องยนต์ วี แปด Supercharge ห้าจุดศูนย์ ลิตรฮะที่ให้พละกำลังสูงสุดที่ ห้าร้อยเจ็ดสิบห้า แรงม้าครับ แรงบิดจะอยู่ที่ แปดร้อย นิวตันเมตร ประกบคู่กับเกียร์อัตโนมัตินะฮะ จะทำให้อัตราเร่งเนี่ยศูนย์ถึงร้อยเนี่ยจะอยู่ราวๆ สามจุดห้า วินาทีครับ แรงและเร็วมากๆครับไม่ธรรมดา เสือร้ายคันนี้ อย่างที่บอกครับเนี่ยฮะ การ trim และตกแต่งเนี่ยคือมาเป็นแบบ เน้นแนวมอเตอร์สปอร์ต คาลิเปอร์เบรกขนาดใหญ่ สี่ pot นะฮะ พร้อมล้อแม็ก สีลักษณะเหมือนสีซาตินนะ ที่มีน้ำหนักเบาให้ประสิทธิภาพเบรกสูง ยางก็ใช้ยางสมรรถนะสูงครับ Pirelli P Zero หน้าแบบ สองหกห้า สามสิบห้า แซด อาร์ ยี่สิบ นิ้วฮะ เนี่ยฮะไล่มาดูเรื่อยๆก่อนเนี่ยฮะการตกแต่งภายนอกเนี่ยจะเน้น aerodynamic เป็นหลักเลย อย่างที่เห็นนี่ก็จะเป็น wing หลังแบบสปอร์ต วัสดุเป็นคาร์บอนไฟเบอร์นะ น้ำหนักเบาแล้วก็ให้แรงกด downforce ที่ดี มาดูดีไซน์ด้านหลังครับโหบอกได้เลยว่าเซ็กซี่มากๆ ท้ายในสไตล์แบบ British Racing Car จริงๆ ไฟท้ายสวยครับ เป็นเส้น แอล อี ดี มีโลโก้ SVR ครับ บ่งบอกถึงความไม่ธรรมดาของรถคันนี้ฮะ ส่วนท่อไอเสียเนี่ย ได้รับการตกแต่งพิเศษมากๆครับ เพราะว่าใช้วัสดุที่เขาเรียกว่า Inconel ฮะ Inconel เนี่ยมันเป็นวัสดุที่ยอดเยี่ยมมากครับ ถ้าเทียบกับพวกไทเทเนียม เป็นวัสดุที่ทำท่อไอเสียชนิดเดียวกับรถยนต์ฟอร์มูล่าวัน ที่ให้น้ำหนักเบาและที่สำคัญคือให้เสียงที่แผดคำรามที่ดุดันเร้าใจแบบสุดๆครับ เรียกได้ว่าวัสดุ Inconel เนี่ยเป็น material ที่แพงที่สุดแล้วในการทำท่อไอเสีย Diffuser ครับ ที่คอยรีดลม สวย paint เป็นสีดำแบบ high gloss ครับ ดุดัน นี่ฮะอีกมุมหนึ่งของตัว F-Type นะฮะสวยมากครับ สีน้ำเงินสีนี้นี่ ถือว่าเป็นสีที่ดูโดดเด่นมากๆ มาดูภายในห้องโดยสารครับ เนี่ยฮะตามสไตล์รถยนต์แบบ racing car เลยครับ วัสดุที่ใช้โดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นหนัง Alcantara ตัดกับหนังสีดำแล้วก็เดินด้าย contrast ออกมาให้เป็นสีน้ำเงินครับ เช่นเป็นสีเดียวกับตัวรถ สวยงามมาก ๆ ครับ ดูนะครับ ด้านประตูจับครับ ก็จะ pop up ออกมาให้เราเปิดได้ง่าย ๆ มาดูกันเลยครับ แผงมาตรวัดนี่ยังเป็นแบบแนวอนาล็อกอยู่นะเพื่ออนุรักษ์ความคลาสสิกไว้เนี่ยฮะวัสดุของพวงมาลัยก็จะเป็นแบบหนัง Alcantara เพื่อความกระชับมือครับ เกียร์เป็นแบบเกียร์ออโต้มีสวิตช์เลือกโหมดนะฮะการทำงานของระบบเครื่องยนต์และเกียร์ ปรับ driving mode ได้ แล้วก็มีสวิตช์เปิดปิด bypass valve ปิดตัว traction control สวยครับ เท่มาก ๆ เนี่ยฮะเบาะนั่ง ก็จะเป็นเบาะที่เขาเรียกว่าสั่งออกแบบแล้วก็สั่งตัดพิเศษ เห็นจะเห็นโลโก้ SVR ที่หัวหมอนนะครับ บอกเลยว่ารถคันนี้นี่ไม่ธรรมดา และเน้นสมรรถนะด้านความแรง เน้นอารมณ์การขับขี่แบบมอเตอร์สปอร์ตครับ สวยมาก ๆ ครับ ส่วนดีไซน์มุมมองทางด้านหน้านี่ก็ aggressive สุด ๆ ครับ กับ front apron ที่ออกแบบแบบแนวเดียวกับรถแข่งนะฮะ paint ตาม grille และช่องดักลมต่างๆ เป็นสีดำเงา สวยดุดันครับ บนฝากระโปรงมีช่องระบายความร้อน เป็นเกล็ดนะฮะเขาเรียกว่า louver เท่สุดๆครับ ลำดับต่อมาครับก็คือ Land Rover รุ่น Range Rover Sport SVR นะครับ ราคา สิบสามล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท รุ่นนี้มันมีดียังไงเดี๋ยวไปดูกันเป็นส่วนๆเลยนะ ก็ถือว่ามันเป็นรุ่นตัวแรงของตัวแรงสุดนะฮะของค่าย Land Rover มีการตกแต่งและพัฒนาปรับปรุงเครื่องยนต์โดยแผนก SVO ครับ สามารถรีดแรงม้าจากเครื่องยนต์ วี แปด ห้าจุดศูนย์ ลิตร supercharge นะครับ ให้แรงม้าสูงสุดที่ ห้าร้อยเจ็ดสิบห้า แรงม้าเลยนะครับคันนี้ แรงบิดสูงสุดเนี่ยจะอยู่ที่ เจ็ดร้อย นิวตันเมตร ประกบคู่กับเกียร์อัตโนมัตินะฮะขับเคลื่อน สี่ ล้อ อัตราเร่งสู่ ร้อย เนี่ยจะอยู่ที่ สี่จุดห้า วินาทีครับ top speed จะไปสุดที่ สองร้อยแปดสิบสาม กิโลเมตรต่อชั่วโมง โอ้โหนับว่ายอดเยี่ยมมากครับ ไปดูเป็นส่วนๆนะฮะเนี่ยฮะ grille หน้าใหม่ได้รับการตกแต่งพิเศษที่เรียกว่า Narvik Black ครับ จะเป็นสีดำเงา ลายกราฟิกจะดูโดดเด่นเตะตากว่ารุ่นธรรมดาเท่มากๆ ดูฝากระโปรงนะครับ อย่างหล่อฮะ เป็นวัสดุคาร์บอนไฟเบอร์นะครับเนี่ยฮะที่เราเห็นเนี่ยฮะ เป็นคาร์บอนไฟเบอร์ทั้งใบครับ แล้วก็มีเว้นช่วง paint สีเป็นสีส้ม metallic นะโหสวยสุดๆครับ หล่อมากๆครับเนี่ยฮะโลโก้ด้านล่างจะบ่งบอกความไม่ธรรมดาครับ เห็นโลโก้ SVR เนี่ย เห็นแล้วอย่าไปลองบนถนนนะแรงมาก มาดูdetailing ในส่วนลึกๆครับนี่ฮะ ช่องดักลมอะไรพวกนี้ก็จะ trimming ด้วยคาร์บอนไฟเบอร์เช่นกัน สวยทุกอณูครับเขาเรียกว่าดีไซน์เราแบบไม่ยั้งเลย แผนก SVO เนี่ยถือว่าเป็นแผนกตกแต่งแล้วก็ modify รถยนต์ของเครือ Land Rover และ Jaguar อย่างเป็นทางการฮะซึ่งจะทำให้มันดูดันแล้วก็สวยดูดันสวยงามในแบบ Motorsport ไปดูด้านระบบช่วงล่างครับ ตัวนี้ก็จะเป็นระบบช่วงล่าง ที่ได้รับการปรับปรุงเน้นการขับขี่แบบสปอร์ตมาก ๆ ครับ เท่าที่เห็นเนี่ยจะเป็นช่วงล่างถุงลม แล้วก็มีการปรับแต่ง ความสูงของตัวรถเนี่ยสามารถปรับสูงต่ำได้ด้วยนะครับ เบรกครับมาคือมามากแบบหก pot ขนาดใหญ่คาลิเปอร์สีดำเนี่ยฮะล้อแม็กและยางนี้แบบใหญ่ยักษ์มากครับ ขอบยี่สิบเอ็ดนิ้วฮะดูสเปคกันเลยครับ ใหญ่มาก มาดู side skirt ครับ โอ้โห นี่ฮะ ระดับนี้ไม่มีธรรมดาแน่นอนครับ เป็นคาร์บอนไฟเบอร์ trim ฮะหล่อทุกอณูหูกระจกครับคาร์บอนไฟเบอร์ trim หล่อสุดๆ ไล่มาเลยครับ เดี๋ยวไปดูภายนอกก่อน เนี่ยไฟท้ายเท่มาก ด้านหลังเก็บของได้เยอะครับ มาดูเนี่ยด้านล่างแผง diffuser หล่อครบองค์ครับ ท่อไอเสียเป็นแบบ quad tailpipe เป็นทรงแบบ เอ่อเขาเรียกว่า สี่เหลี่ยมผ้าอ่าสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดฮะเท่ๆหล่อครับ ส้มตัดดำ มาดูภายในแบบ Quick Preview นะครับ โอ้โห เนี่ยหล่อมากๆ เป็นการเล่นงานหนังที่โชว์ให้เห็นถึงงาน tailor-made ที่ยอดเยี่ยมของแผนก SVO ครับ เบาะเป็นทรง bucket seat ครับคันนี้โดดเด่นด้วยเบาะทรงแบบสปอร์ต bucket seat trimming แล้วก็สลักหัวหมอนไว้เลยครับว่าเขาคือตัวแรงครับ SVR ตระกูลที่ชื่อว่า SVR จะเน้นแรงและการตกแต่งแบบสปอร์ตนะครับ ส่วน เอส วี เอส วี เฉยๆ จะเป็นเน้นความหรูหราสุนทรีแล้วก็ความพิเศษในการเดินทางเนี่ยจะเห็นแล้วครับว่าช่องแอร์จะ trim ด้วยวัสดุคาร์บอนไฟเบอร์ที่หล่อมากๆ สวยมากๆ สุดๆครับคันนี้ ไม่ใช่ธรรมดาครับ เนี่ยดูการฉลุลายหนังซะก่อน เป็นการฉลุที่เน้นให้เห็นถึงความพิถีพิถันในทุกๆส่วนครับ รถคันนี้นี่ไม่ธรรมดา และตอนนี้เข้ามาเป็นคันเดียวในประเทศไทยด้วยครับ หล่อมากครับ เนี่ยฮะทั้งที่นั่งด้านหลังก็จะดีไซน์ให้รู้สึกว่า เหมือนเป็นที่นั่งคู่หน้าครับ เพราะว่ารูปทรงเบาะก็เป็นแบบเล็กอ่าสไตล์เหมือนเบาะ Recaro bucket seat นะฮะที่โอบกระชับแล้วก็ให้อารมณ์สปอร์ตแท้ๆเลย หล่อมากๆครับนี่คือส่วนหนึ่งที่อยากให้เห็นกันนะครับ เขาเรียกว่าจะสลักโลโก้ เอส วี ครับ ที่ย่อมาจาก Special Vehicle Operations ครับ หน่วยตกแต่งปฏิบัติการพิเศษ ที่จะเสกให้รถ Range Rover และรถ Jaguar เป็นรถที่ไม่ธรรมดาครับ เขาจะแอบซ่อนโลโก้นี้ไว้ที่เสา B ของรถยนต์นะรู้กันไว้เลยว่าอย่าไปเล่นมันตามบนท้องถนนนะคันนี้ไม่ธรรมดาแรงมากครับ แล้วตบท้ายด้วยคันนี้เลยครับ ก็คือ Range Rover ตัว SVAutobiography นะฮะที่สุดของ เอส ยู วี ที่เรียกได้ว่าสูหรูหราสุดๆครับ ไปดูนะครับว่า เขาไม่ธรรมดามีจุดไหนบ้างที่ถือว่าตกแต่งและแตกต่างกับตัวเบสิกพื้นฐานครับ Range Rover SVAutobiography นี่ใช้เป็นเครื่องยนต์แบบ Plug-in Hybrid นะครับเขาเรียกว่าเป็นแบบ พี เอช อี วี ที่ให้กำลังแรงม้าจากเครื่องยนต์อย่างเดียวนะครับที่ สามร้อย แรงม้าครับ บวกกับมอเตอร์ไฟฟ้าที่ให้แรงม้ารวมอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบหก แรงม้าทำให้แรงม้ารวม system รวมเนี่ยมีกำลังสูงสุดถึง สี่ร้อยสี่ แรงม้าครับ อัตราเร่งศูนย์ถึงร้อยนี้ไม่ธรรมดาครับเห็นคันใหญ่ๆอย่างนี้อยู่ที่ หกจุดแปด วินาที แรงบิดนี่มหากาฬมากครับ สูงสุดที่ หกร้อยสี่สิบ นิวตันเมตร ยอดเยี่ยมมากเลยครับ เขาเรียกว่า smooth ทุกการขับเคลื่อน แล้วก็เน้นการใช้งานที่ประหยัดด้วยนะฮะมุมมองทางด้านหลังครับ เขาเรียกว่าสวยและดูอารมณ์มาเฟียสุดๆครับ ด้วยสีดำซาตินแบบด้านนะฮะ สวยมากๆครับ นี่ฮะ และนี่คือโลโก้สัญลักษณ์ที่บ่งบอกความเป็นตัวเขาที่ไม่ธรรมดาครับ SVAutobiography ฮะ เน้นความหรูหรามีระดับครับ มาดูจุดเด่นของเขาสุดๆครับ กันที่ภายใน นี่ครับคือจุดแข็งของเขาเลยก็คือการเน้นการตกแต่งแบบ Luxury ครับ สวยมากๆครับ ดูงานหนังเนี่ย เกินคำบรรยายจริงๆ ด้วยการฉลุหนังและการเลือกใช้วัสดุหนังที่เขาเรียกว่าเต็ม steam ฮะ กล้าท้าชนทุกค่าย หรูหราสุดๆครับ มีลูกเล่นที่เรียกได้ว่าแพรวๆแล้วก็ อำนวยความสะดวกสุดๆครับ เนี่ยฮะตู้เย็นครับฝาปิดเป็นลายไม้ครับสวยมาก เดี๋ยวจะลองเปิดให้ดูนะครับ สวิตช์เขาจะอยู่ตรงนี้ฮะเนี่ยฮะ กดลงเลยครับ โอ้โหหล่อมากครับนี่ฮะโอ้โหมี ขวดแชมเปญแล้วก็วางแก้วไวน์ได้สองแก้วครับหล่อมากๆอ่ะสวยมากๆครับ หรูหราแบบนี้นี่เรียกได้ว่าสถานเลยครับ เปิดตัวราคาที่ สิบสามล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เท่าๆกับตัว Range Rover Sport SVR เลยนะฮะ อันนี้แล้วแต่เลือกเลยครับว่าจะชอบแบบไหน ชอบแบบซิ่งก็ไป SVR ชอบแบบหรูก็มา เอส วี ครับ สุดๆครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ ก็จบไปอย่างรวดเร็วแล้วสั้นๆนะครับ กับการ Quick Preview ของ Fox Drive นะครับ ทั้ง สาม รุ่น ถ้ายังไงชอบก็ช่วย Subscribe แล้วกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ